ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ศาลเตี้ยข้างถนนกับอาชีพประจำตำรวจ พวกเราประชาชนทุกคนทุกสาขาอาชีพ ยังต้องลุ้นต่อจะมีฝ่ายอำนาจบริสุทธิ์ สวมเครื่องแบบสีไหนบ้าง เข้ามาค้ำยัน ไม่ให้พวกปกครองบ้านเมือง สีเทาไร้จริยธรรม ฝ่ายใดมารุมกัดเซาะ เสาหลัก ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ต่อไปอีก ก็ต้องเร่งรวมใจหนุนคนดีมาปกครองบ้านเมือง ให้ได้โดยด่วนที่สุด ประเด็นก็คือ ชาติที่ถูกปกครองโดย คนโกงชาติใช้ยาเสพติดเป็นฐานเชื่อม ถึงธุรกิจสีเทาทุกวงการ เข้าถึงได้ทั่วหัวระแหง ต้องเร่ง ปราบโกง ที่เข้าไปเกาะในทุกฐานเสาหลัก จะต้องไม่ให้เข้าไปใช้เป็นฐานเกาะกินถึงกัน ข้าราชการประจำระดับปลัดลงมาต้องเป็นคนทำงานเพื่อชาติประชาชน ไม่ใช่คอยเดินตามหลัง นายทุนนักการเมือง มากกว่างานประจำทำเพื่อประชาชน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าราชการ "การเมือง" สายเดียวกันคอยรับใช้จะดีกว่า ส่วนงานราชการที่ต้องติดตามดูการใช้งบประมาณแผ่นดิน ไม่ให้เงินหลวงหล่นข้างทาง ข้าราชการประชาชนต้องจับมือกัน ไม่โกงชาติ ไม่เข้าไปเป็นพวกทุจริตชาติ นักการเมืองที่เคยชินการใช้ระบบอำนาจเงิน จะหมดทางทุจริตร่วมกัน ตำรวจของประชาชนยังเหลืออยู่บ้างไหม นายระดับผู้บัญชาการต้องเป็นแบบอย่างหยุดใช้ผู้ใต้บังคับบัญชาหาเงินส่งส่วยสกปรกก็จะได้รู้กันไป ว่าสาเหตุที่ตำรวจไทยหยุดตั้งศาลเตี้ยตบทรัพย์ชาวบ้านตายหมดแล้ว เพราะยังเห็นอยู่ทั่วไป ไม่ได้ล้มหายตายจากไปไหน ยังมาเดินตามนายเป็นตำรวจเก่งแต่งาน ตามกระแส ที่ไม่ไปข้ามหัวนักการเมืองเป็นนายทุน แต่ละท่านเติบโตได้ดีเพราะเป็นเด็กนักการเมืองทั้งนั้น ต้องล้างบางพวกตำรวจอาชีพรีดไถชาวบ้านกิน ก็ยังมีอยู่ทุกพื้นที่ หรือใครจะมารับประกันได้ว่ามันไม่มีอดตายหมดแล้ว สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน